บางคนใช้เวลาทั้งชีวิต เพื่อรักษาความคิดที่ขัดขวางความรวยของตัวเอง แล้วก็มานั่งบ่นว่าทำไมฉันไม่รวยสักที ความคิดที่ติดอยู่ในหัวเรา บางทีมันไม่ใช่ของเราเลยด้วยซ้ำแต่เป็นของที่สังคมหรือใครบางคนโยนเข้ามาให้เราเก็บไว้แบบไม่รู้ตัว สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันว่าแค่ปลดล็อกความคิดบางอย่าง ก็อาจเปลี่ยนทั้งเส้นทางการเงินของคุณไปตลอดชีวิต ไปฟังกันครับ ปลดล็อกความคิดที่ หนึ่ง เงินเป็นสิ่งหายาก คุณเคยรู้สึกไหมครับ เราทำงานหนักแทบตาย แต่ทำไมเงินในบัญชีมันขี้เกียจโต บางทีผมก็แอบคิดว่า นี่เราเกิดมาไม่ถูกจังหวะ ดวงไม่ขึ้น หรือจักรวาลไม่เข้าใจหรือเปล่า แต่เอาจริง ๆคำตอบมันอาจไม่ได้อยู่ที่ดวงหรือระบบ มันอยู่ที่ความคิดที่ฝังอยู่ในหัวเรานี่แหละครับ ตั้งแต่เด็กเราถูกสอนให้ประหยัด เก็บออม และมักจะได้ยินผู้ใหญ่พูดเสมอว่าเศรษฐกิจไม่ดี โดยส่วนตัวผมมักจะได้ยินพ่อพูดว่า แกคิดว่าป๊าพิมพ์เงินได้หรือยังไง หรือประโยคเด็ดของพ่อผมคือ เงินมันไม่ได้โตง่ายๆเหมือนต้นไม้นะ ซึ่งคำเหล่านี้ฝังลึกให้เราคิดว่าเงินหายาก ไม่ค่อยมีใครพูดว่าเงินหาง่าย เพราะรู้สึกผิด เหมือนกำลังหลอกตัวเอง ขัดกับความเชื่อที่รุ่นปู่รุ่นย่าสอนพ่อกับแม่เรา เพราะเราถูกฝังมาว่าเงินคือของหายาก ต้องเรียนสูงๆ ทำงานหนักๆ เท่านั้นถึงจะมีเงิน เลยไม่แปลกที่เราจะโตมาแบบทำงานเพื่อเงินเดือน ไม่ใช่ใช้สมองให้คุ้มศักยภาพ แต่ถ้าคนลองมองไปรอบตัวดีๆ จะเห็นว่าคนที่สร้างรายได้ดีๆ ส่วนใหญ่ไม่ได้ทำงานหนักกว่าเราเสมอไป เขาแค่มีวิธีคิดคนละแบบ เขาไม่ได้ถามว่าเงินพอไหม เขาถามว่ามีวิธีไหนหาเพิ่มได้อีกบ้าง ในขณะที่เรามองบิลค่าไฟแล้วถอนหายใจ คนที่ชอบสร้างรายได้อาจกำลังมองโทรศัพท์ แล้วคิดว่าจะขายอะไรดีในแพลตฟอร์มออนไลน์ ผมเคยเห็นเพื่อนร่วมงานทำข้าวกล่องมาขายที่ออฟฟิศ จากแค่หารายได้เสริม กลายเป็นธุรกิจเล็กๆ ที่มีออเดอร์ทุกวัน ทั้งที่เขาก็ทำงานประจำเหมือนกันนั่นแหละ เขาไม่ได้เก่งกว่า ไม่ได้มีต้นทุนเยอะ แต่เขาแค่ไม่คิดว่าเงินหายาก เขาคิดว่าเงินอยู่รอบตัว รอให้เราหยิบมันขึ้นมา ความคิดแบบนี้แหละครับที่คนรวยคิด เขาไม่มองว่าเงินมีจำกัด เขามองว่าไอเดีย ทักษะ ความกล้า คือเครื่องพิมพ์เงิน ไม่จำเป็นต้องมีทุนก่อน แต่ต้องมีมุมมองที่เปิดก่อน ลองตั้งคำถามใหม่ดูครับ จากเงินไม่พอ เป็นฉันยังไม่รู้วิธีหาเพิ่ม แล้วสมองคุณจะเริ่มหาทาง มันเหมือนเวลาคุณอยากได้ของชิ้นหนึ่ง แต่คิดว่าไม่มีเงินหรอก คุณก็จะวางมันไว้ แล้วเดินจากไปเฉยๆ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนมาคิดว่า จะหาเงินเพิ่มมาให้พอซื้อได้ยังไงดี คุณจะเริ่มคิดทันทีว่า ลองปล่อยเสื้อที่ไม่ใส่ในแอปมือสองดีไหม รับงานแปลฟรีแลนซ์สักชิ้นดีไหม หรือแค่ลดกาแฟสามแก้วในสัปดาห์นี้ก็ซื้อของชิ้นนั้นได้แล้ว เห็นไหมครับ แค่เปลี่ยนคำถามในหัว สมองคุณก็เริ่มหาโอกาส แทนที่จะยอมแพ้ ความคิดเปลี่ยน พฤติกรรมเปลี่ยน พฤติกรรมเปลี่ยน รายได้ก็เปลี่ยนตาม เริ่มจากการเปลี่ยนประโยคในหัวก่อนเลยครับ เงินหายาก เปลี่ยนเป็นโอกาสมีอยู่เสมอ แค่ต้องหาให้เจอ ถ้าคุณเคยคิดว่าเงินหายาก ลองเปลี่ยนคำถามในหัวดูครับ แล้วคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนมุมมองกัน บางที ไอเดียของคุณอาจช่วยให้ใครอีกคนปลดล็อกความคิดได้เหมือนกัน ปลดล็อกความคิดที่ สาม ต้องเก่งถึงจะรวย คุณเคยคิดไหมครับ ว่าทำไมบางคนเรียนไม่จบ แต่ดันเป็นเจ้าของธุรกิจหมื่นล้าน แต่บางคนมีปริญญาสามใบ พูดได้สี่ภาษา แต่ยังผ่อนค่ามือถือไม่หมด มันไม่ได้แปลว่าการเรียนไม่มีค่า แต่มันกำลังบอกเราว่า แค่เก่ง ไม่พอจะทำให้รวย หลายคนโตมากับความเชื่อว่า ต้องเรียนเก่ง ต้องเป็นที่หนึ่ง ต้องสอบติดแพทย์ถึงจะประสบความสำเร็จ มันเหมือนเราใช้สูตรเดิมๆของยุคพ่อแม่มาใช้ในโลกที่ไม่เหมือนเดิม ผลลัพธ์คือ เหนื่อยจนจะเป็นลม แต่บัญชีธนาคารยังนิ่งเหมือนน้ำแข็งในช่องฟรีซ ลองมองรอบตัวครับ คนที่รวยขึ้นในยุคนี้หลายคนไม่ได้เก่งแบบเทพนิยาย แต่เขาขยันเรียนรู้สิ่งที่ตลาดต้องการ บางคนเริ่มจากถ่ายรีวิวของกินด้วยมือถือเก่าๆ ตอนนี้มีธุรกิจอาหารคลีนส่งทั่วประเทศ บางคนไม่ได้เรียนกราฟิกมา แต่ฝึกใช้ Canva ทุกวัน จนมีลูกค้าจ้างออกแบบโลโก้เป็นหลักหมื่น แล้วทำไมเขาทำได้ คำตอบคือ เขาไม่มัวแต่รอให้เก่งก่อน แต่เขาทำเลย แล้วเก่งขึ้นระหว่างทาง คนที่รวยส่วนใหญ่ไม่ได้ฉลาดที่สุด แต่เขาสม่ำเสมอที่สุด เหมือนการปลูกต้นไม้ครับ คุณไม่ต้องรดน้ำทีเดียวแล้วต้นไม้สูงทันที แต่แค่รดน้ำทุกวันวันละนิด วันหนึ่ง มันจะกลายเป็นร่มเงาให้คุณหลบแดดได้เอง การออมก็เหมือนกัน คุณไม่ต้องมีเงินเยอะถึงจะเริ่ม แค่หยอดกระปุกวันละ ยี่สิบ ยังพอกินชาบูได้สิ้นเดือน การลงทุนก็เหมือนกัน ไม่ต้องเข้าใจกราฟงอกงามอะไรทั้งนั้น แค่เริ่มอ่านวันละหน้า ลองซื้อกองทุนเดือนละพัน คุณก็เริ่มนำคนที่ยังรอให้พร้อมไปหลายก้าวแล้วครับ แล้วถ้าคุณยังคิดว่าฉันไม่เก่งพอจะรวย ขอให้ลองเปลี่ยนเป็น วันนี้ฉันยังไม่เก่ง แต่ฉันจะเก่งขึ้นทุกวัน คุณจะรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่พร้อมผลักคุณไปข้างหน้า อย่ารอให้พร้อมแล้วค่อยเริ่ม เพราะบางทีมันไม่มีวันนั้นหรอกครับ เริ่มเลยแล้วค่อยๆ ปรับ เพราะโลกนี้ให้รางวัลกับคนที่ลงมือทำไม่ใช่คนที่รอให้เก่ง ถ้าคุณเคยบอกว่าต้องเก่งก่อนถึงจะรวย แล้วเคยมีวันไหนที่คุณรู้สึกเก่งพอไหมครับ ปลดล็อกความคิดที่ สี่ ฉันไม่มีเวลา ไม่มีเวลาเป็นประโยคที่พูดได้ง่ายที่สุด แต่มันก็ให้ผลลัพธ์ที่แย่ที่สุดได้เช่นกัน หลายคนบ่นว่าอยากมีเงินเก็บนะ อยากลงทุน อยากมีรายได้เสริม แต่พอถามว่าเริ่มหรือยัง ก็มักจะตอบว่ายังอ่ะ ไม่มีเวลาเลยช่วงนี้ยุ่งมาก แต่เขาถามจริง ๆ ครับ เวลาที่บอกว่าไม่มีนี่คือไม่มีเลย หรือแค่ไม่ได้จัดให้มันมี คนเรามีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน แต่สิ่งที่ต่างกันคือ เราเอาเวลาไปแลกกับอะไรบ้าง บางคนใช้เวลา สอง ชั่วโมงไถ TikTok แบบไม่รู้ตัว แต่บอกว่าไม่มีเวลาอ่านหนังสือวันละ สิบ นาที
บางคนดู Netflix จบ แปด ตอนติด แต่บอกไม่มีเวลาเปิดบัญชีกองทุนรวม คือถ้าจะประชดตัวเองก็ต้องแบบนี้แหละครับ เพราะเรามักให้เวลากับความเคยชินมากกว่าความเปลี่ยนแปลง แล้วก็เอาคำว่าไม่มีเวลามาเป็นผ้าห่มห่อตัวให้อุ่นใจ อีลอน มัสก์มีลูก สิบสี่ คน บริษัท หก แห่ง ยังหาเวลามาอ่านหนังสือทุกวัน พวกเรามีแมวตัวหนึ่งกับงานพาร์ทไทม์หนึ่งที่ ยังบ่นว่ายุ่งและ สิ่งที่คนรวยมีคือวินัยจัดการเวลา ไม่ใช่เวลาที่มากกว่าเรา เขาแค่เลือกเอาเวลาที่มีไปใช้กับสิ่งที่เติบโต ไม่ใช่เอาไปใช้กับสิ่งที่วนลูปทุกวัน เปรียบเทียบให้เห็นภาพ ถ้าคุณมีน้ำสองลิตร คุณจะเลือกเอาไปรดต้นไม้ที่ออกดอก หรือจะเอาไปรดน้ำหญ้าที่ไม่นานจะโดนถอน เพราะโตเกินไปทำให้รกบ้าน ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าไม่มีเวลา ลองหยิบมือถือขึ้นมา แล้วดูว่าแอปไหนใช้เวลามากที่สุด เพราะนั่นแหละคือคำตอบว่าเวลาคุณหายไปไหน ถ้าคุณมีเวลาแค่วันละ สิบห้า นาที คุณทำอะไรได้บ้าง อ่านบทความการเงินหนึ่งหน้า ฟังพอดแคสต์ระหว่างเดินทาง หรือหาข้อมูลอาชีพเสริมที่เริ่มได้จากที่บ้าน คนที่เปลี่ยนชีวิตได้ไม่ใช่คนที่มีเวลาว่างที่สุด แต่คือคนที่สร้างช่องว่างเพื่อให้สิ่งใหม่ๆเข้ามาได้ และบางทีนะคำว่าฉันไม่มีเวลา มันก็แค่ประโยคปลอบใจตัวเองว่า ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงก็ได้ ยังไม่เริ่มวันนี้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเริ่มพรุ่งนี้ ซึ่งพรุ่งนี้ก็มักจะกลายเป็นพรุ่งนี้อีกที ปลดล็อกความคิดที่ สี่ เก็บเงินในบัญชีออมทรัพย์ปลอดภัยที่สุด หลายคนนะครับชอบเก็บเงินในบัญชีออมทรัพย์แล้วเชื่อว่าคือวิธีที่ปลอดภัยที่สุด คือไม่เสี่ยง ไม่เจ็บตัว แถมเงินยังอยู่ครบ แต่รู้ไหมครับว่าการเก็บเงินในบัญชีออมทรัพย์เฉยๆ เป็นการเสี่ยงที่สุด เพราะเงินคุณมันค่อยๆ เสื่อมค่าหายทุกปี เพราะอะไรนะครับ เพราะเงินเฟ้อไง มันคือคำหรูๆที่แปลว่าของมันแพงขึ้นเรื่อยๆ แต่เงินคุณยังเท่าเดิม เมื่อก่อนเงินร้อยบาทกินข้าวได้สามมื้อ ตอนนี้เงินร้อยบาทกินข้าวได้ข้าวจานเดียวกับน้ำหนึ่งแก้ว แล้วดอกเบี้ยบัญชีออมทรัพย์ช่วยอะไรได้ไหม ช่วยได้ครับ ช่วยให้หงุดหงิด เพราะปีหนึ่งได้ประมาณ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ คือถ้ามีเงินแสน ดอกเบี้ยที่คุณจะได้คือ สองร้อยห้าสิบ บาท เงิน สองร้อยห้าสิบ บาทอาจจะไม่พอสำหรับค่าใช้จ่ายในหนึ่งวันด้วยซ้ำ มันเลยเป็นเรื่องตลกที่หัวเราะไม่ออกครับ ที่คนเราพยายามเก็บเงินให้ปลอดภัย แต่สุดท้ายเงินก็ค่อยๆหายไปโดยที่เจ้าของยังนึกว่ากำลังออมอยู่ ลองนึกภาพนะครับ คุณเนี่ยกำลังขนน้ำทั้งหนักทั้งเหนื่อย ใส่ถังเก็บไว้ให้เต็ม แต่ถังก้นรั่ว น้ำที่คุณใส่ค่อยซึมหายไปทุกๆวัน แบบนี้ไม่รู้จะเรียกว่าปลอดภัยได้ยังไง ถ้างั้นจะให้เอาเงินไปเสี่ยงหมดหรอ เปล่า ไม่มีใครบอกให้คุณเอาเงินทั้งหมดไปเล่นหุ้นหรือเทรดคริปโต แต่สิ่งที่คนฉลาดทำคือ แบ่งเงินบางส่วนออกมาทำงาน เงินควรทำงานแทนคุณ ไม่ใช่หลับอยู่ในบัญชีเหมือนคนว่างงาน บางคนอาจมีคำถามแล้วจะเริ่มยังไง ง่ายมากครับ ศึกษากองทุนรวมที่ความเสี่ยงต่ำ แล้วลงทุนแบบ ดี ซี เอ รายเดือน หรือแม้แต่หุ้นปันผลที่มั่นคง วอร์เรน บัฟเฟตต์เคยพูดไว้ว่า ถ้าคุณไม่หาวิธีทำเงินในตอนที่คุณหลับ คุณก็จะต้องทำงานไปตลอดชีวิต แล้วแบบนี้จะไม่ลงทุนได้ยังไง ลองคิดดูนะครับ ทุกครั้งที่คุณฝากเงิน หนึ่งร้อย บาทไว้ในบัญชีออมทรัพย์ ผ่านไป หนึ่ง ปี ดอกเบี้ยได้ไม่ถึง หนึ่ง บาท เมื่อก่อนข้าวราดแกง หนึ่ง อย่าง สามสิบห้า บาท ตอนนี้บางร้านขาย ห้าสิบ บาท อีก ห้า ปีข้างหน้าเงิน ห้าสิบ บาทอาจได้แค่ข้าวไข่ดาว หนึ่ง ฟอง มันไม่ใช่ว่าเงินคุณหายไปนะครับ แต่มูลค่าของเงินมันลดลง เรียกง่ายๆว่าเงินอยู่กับที่ แต่ราคาของทุกอย่างสูงไปหมด สิ่งที่คุณควรทำไม่ใช่กลัวการลงทุน แต่ควรกลัวการไม่รู้เรื่องการเงินมากกว่า วันนี้ไม่ต้องไปถึงขั้นเปิดพอร์ตหุ้นก็ได้ แต่เริ่มจากศึกษาให้เข้าใจ ลองโหลดแอปลงทุน ลองหาคอร์สฟรีๆใน YouTube หรือจะฟังพอดแคสต์ก่อนนอนวันละ สิบ นาทีก็ยังดี เงินไม่ใช่สิ่งที่ควรเก็บไว้เฉยๆ แต่มันควรเป็นสิ่งที่ถูกใช้ให้เกิดค่า และการลงทุนคือวิธีทำให้เงินของคุณโต แม้คุณไม่ได้ทำอะไรเลย ถ้าคุณเคยคิดว่า เอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยศึกษาเรื่องการลงทุน รู้ไว้เลยครับว่า ทุกนาทีที่คุณผัดวันประกันพรุ่ง เงินในบัญชีคุณก็กำลังถูกเวลาทำให้ค่อยๆเสื่อมค่าไปแบบเนียนๆ ใครเริ่มลงทุนแล้วคอมเมนต์มาแชร์ไอเดียกันได้นะครับ หรือใครยังกลัวอยู่ ลองแชร์ว่ากลัวอะไรเกี่ยวกับการลงทุน คุณกลัวอะไรเกี่ยวกับการลงทุน คุณอาจเริ่มเข้าใจและเริ่มลงมือได้ง่ายกว่าที่คิดก็ได้ ฟังมาถึงตรงนี้ คุณอาจเริ่มเห็นแล้วนะครับว่า ความรวยมันไม่ได้เริ่มจากเงิน แต่มันเริ่มจากความคิด แค่ สี่ ความคิดที่เราปลดล็อกกันวันนี้ หนึ่ง เงินไม่ใช่ของหายาก สอง ไม่ต้องเก่งก็รวยได้ สาม ไม่มีเวลาไม่ใช่ข้ออ้าง แต่คือข้ออ่อนของใจ และ สี่ เก็บเงินไว้เฉยๆ อาจไม่ปลอดภัยเท่าที่คุณเคยเชื่อ ความจริงคือ คุณไม่ต้องเปลี่ยนทั้งชีวิตในวันเดียว แค่เปลี่ยนความคิดเดียวในวันนี้ ก็เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ได้แล้ว อย่ารอให้มีเงินแล้วค่อยคิดแบบคนรวย แต่เราต้องคิดแบบคนรวยถึงจะมีเงิน ถ้าคุณฟังแล้วรู้สึกว่า ถึงเวลาต้องเปลี่ยนอะไรสักอย่าง เริ่มจากคอมเมนต์ไว้เลยครับว่า คุณจะปลดล็อกความคิดข้อไหนก่อน บางทีการพิมพ์ประโยคนั้น อาจเป็นก้าวแรกที่เปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดก็ได้
สุดท้ายนี้ ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหาในช่อง Zero to Hero จุดไฟให้คุณได้ แวะกลับมาฟังอีกได้นะครับ ถ้าอยากให้กำลังใจกัน กดติดตาม กดไลค์ หรือแชร์ต่อให้ใครสักคนที่คุณนึกถึง ทีมงานจะขอบคุณจากใจเลยครับ เราอาจเกิดมา zero แต่ทุกคนเป็นฮีโร่ในแบบของตัวเองได้ครับ โชคดีในทุกคนครับ สวัสดีครับ